สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลายองค์อิง FC พลังเงียบทุกคนวันนี้เราจะมา react เป็นไปเจอคลิปพ่อกันของน้อง ปอมแปมเนาะ บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นกับ พวงมณี ถึงกับแบบ ต้องเสียน้ำตาเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเข้าไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาค่ะพี่น้อง
ไม่ดังหรอกอะไรมีแชทไหม
ป้าเคยไปบอกไม่ไปบอกเทียเลยล่ะไม่แต่ว่าที่หลัง
เอา
ก็แม่หน่อยโทรมาเมื่อกี้
ไม่บอกเทียเลย แมน
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อยอีกทีหนึ่ง
เป็นอย่างน้อ
อ่า
แกส่งแชท
จะว่าอะไรพี่คนเขาแจ้งเบิด
บอกแล้วอย่าไปคุยอย่าไปตีชาคน
หนูไม่ได้คุยกับใครหนูก็คุยกับพ่อกับแบบนี่แหละสองคนสามคนนี่แหละ
ดราม่าหรอลงอีกแล้ว
เกิดดราม่าอีกแล้ว
FC ทักมานะ
เพราะว่าแกเพิ่งเข้ามาบ่รู้เกิดอีหยังขึ้นกับแก
หนูไม่ได้คุยกับใคร
เขาบอกว่ามีอัน
พ่อกานต์ชัยแบบเล่าซีเรียสเลย
ประมาณว่าเธออิจฉาประมาณอย่างนี้
ว่าจะอิจฉาน้องเห็นอย่างไม่ได้อิจฉาน้องได้หรอ
สงสัยไปพูดอะไรให้น้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า
เดี๋ยวโทรหาแม่หน่อยแป๊บนึง
ดราม่าอีกแล้วพี่น้องครับ
หนูจะอิจฉาน้องทำไม
อ๋อ
FC
อี
เอาแล้วก็มาสิ
หนูไม่ได้อิจฉาหนูอิจฉาน้องเห็นอย่าง เมื่อกี้เราถ่ายคลิปกันอยู่เลยเหรอ
พ่อกานต์ชัยน่าเครียดเลย
แล้วเราจะส่งแชทมาเธอได้แชทกับใครไหม
บ่มีบ่ได้เช็คกับไผได้ล่ะ
มันมีหลักฐานนะ
เอาไปเช็คอีดีมาเบิ่ง
น่ามีหลักฐาน
อันนี้ก็ไม่ได้ชิมนะ
แม่หน่อยส่งมาเลย แม่หน่อยส่งแชทมาเลย
อืม
บ่มีบ่ได้เช็ค
เธอจะไปคุยกับใครหรือเปล่า
บ่มีข่อยเบิ่งที่หลังของแจ็ค นี่บ่มีนี่ล่ะมีแต่กับพี่เบน บ่มีบ่ได้คุยกับผู้ใดเลยล่ะ
บอกแล้วอยู่นี่นะมันหูตามันสับปะรดมันเยอะอย่าไปหาคุยซุ่มซี่ซุ่มหา
บ่มีอันบ่ได้คุยกับไผเด้นี่บ่มีเลยล่ะ
พ่อการเครียดเลย
บ่มี
คอมเมนต์หรือเปล่า
บ่มีค่ะ
เป็นคอมเมนต์หรือเปล่าเดี๋ยวแกส่งมา
คอมเมนต์ไม่เกี่ยวค่ะไม่ได้ไปคอมเมนต์ค่ะเอาไปคอมเมนต์ได้ไม่แต่ว่าอีหลาดีเลยล่ะ
เราก็บอกไว้ไว้ดอกลางเทื่อเราอาจสิลืมก็ได้เราบอกไว้
หนูเป็นอย่างหนูยังเป็น FC หลาเลยแต่ก่อนนั่น
เราอาจจะลืมข้าวหรือ
ปัจจุบัน
ไม่
เปล่า
ไม่อยู่เป็น
มันมีหลักฐานไงมันมีไอ้
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งบ่เสียบ่เสียมาเบิ่งนี่นั่นนี่ก็บ่มีได้ล่ะอันนี้อันเนี้ย
มา ดู
อันไอ้เพิ่มเดี๋ยว อันนี้กับวิธีแม่เด้ล่ะ อันนี้แม่ค่ะ นี่แม่ค่ะเด้อ บ่มี
นี่แล้วกำลังจะส่งมา
นี่ไปกดอัน
บอกแล้วอย่าไปหาพู
บ่มีอันนี้
ด เธอกำลังจะ ได้ดีเธอก็จะมาดับเพราะอย่างนี้แหละ
พ่อหนูเคยยุ่งจับมือในมือเขาไม่ได้ไปใส่ด้วย
มันไม่ใช่คุยวันนี้มันคุยก่อนนี้
นานตอนไหน
ไม่รู้
หนูก็อยู่กับพ่อใหญ่เบนสองคนตลอด
เปลี่ยนมันได้คุยกับใครบอกเดี๋ยวเอาความลับอะไรไปพูดหรือเปล่า
เอา บ่รู้แล้ว
บัวไม่ได้มีความลับหนูไม่ได้คุยกับใครจริงๆไปโต้ก็ไม่ได้คุย
ผมกัน เจ้ามาขายไปได้ยังมื้อแลงนั่น
น่ะ
กับพี่กองไผ่ก็ไม่ได้คุย
น่าเจ้ามังให้เจ้าไปคุยเอาความลับเราไปพูดข้างนอกหรือเปล่า
ไม่ก็คุยกับใครก็อยู่ค่อยเนี่ย บ่มีดอก เอาอีหลีบ่มีหนูไม่ได้แบบอิจฉาหนูอิจฉาน้องก็ทำไมหนูไม่ได้แบบว่า
พ่อการซีเรียสเลย
หนูก็รักน้อง เอาอีหลีแต่ว่าเมื่อไหร่ผมไปแจกซองปลาหนูยังไปแจกเลยให้ไปแจกซองปลาให้ยังไปแจก
แต่ว่าเจ๊พวงเราเว้าไวไวเนาะแต่ว่าเรากำลังดังแหมเราเป็นสีสันของสาว
นี่
แจกมาแต่มาเห็นมันมีดอกมาเมืองใส่
น้อยเลยเราเป็นสีสันของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยแบบชอบเล่าแหม
มีแค่นี้
เป็นว่าตัวขลายพยายพ่อ
ชอบที่แบบแก entertain
ตัว
คอย
คนเบิงหรือ
ดีดี
บ่เคยตัวกับคน
ว่าการแต่งตัวแบบนี้แกกำลังได้ดีเลย
เอาแล้วค่อยไป
แกกำลังไปได้สวยเลย
จะไปรู้กับเธอเหรอ
เอาแล้วค่อยจะไปอิจฉาน้องทำไม
ทำไมแกหลอก
ไม่รู้แกไปทำอะไรผิดมา
ไม่รู้ ฮะ
แกหลอกไปเต้นข้างๆหรือเปล่า
ไม่งั้นพ่อกานต์ชัยไม่ขนาดนี้หรอก
อืม
แฟนคลับบอกว่าอย่างบอก
เออแฟนคลับไม่ได้แฟนคลับหรอกเขาดัง
ได้คุยกับแฟนคลับไหมได้คุยกับ FC ไหม
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ได้คุย
ต้องคุยกับบอสต้องคุยกับบอส
อืม คุยก็คุยหนูว่าหนูบริสุทธิ์ใจหนูไม่ได้อย่างนี้อยู่แล้ว เอาไม่ดีปะ
เดี๋ยว ไปหาบอสกัน
โอ้ย
อยู่ข้างนอกเหรอ
โอ้ย
เอา
ถึงพ่อ
เอาอีกน่ะ
แล้ว
โจเลย
ไม่ได้คุยอะไรเลยนะ
เจ้า ถึงเลยเจ้าไปได้ว่าอย่าง
ฮะ
เอาบ่ได้ว่าอย่างกันดีละ
ขอยืมเจ้าเบิดมือแหมขอยไม่ได้ไปใส่
คอยก็บ่ได้ว่า
งานเขาเลยพวงมณี
เอา เออกำลังสิทายเมื่อกี้ก็ได้ยางไปครับโต้ง
เออก็เลยทายคอนเทนต์ตอนนี้ตึงแล้ว
ถึงแล้ว
แกลืมหรือเปล่า
แต่ขนาดนั้นไปขี่ยังค่อยยังจะงานนางเผาหน้าห้องน้ำไปเลย
บอจอดไปย้ำมือแรกแหม่
ยังแรงใส่ ยังมันขึ้นดึกๆกันนะไปจับมันกระเทยเซิร์งกันนะ
เออ โอ้ย
แต่ไปจับมันกระเทยเซิร์งกันกระเทยยังนับกลุ่มข่อยเลย
ที่
เออกระเทยเด็กแดนเซอร์ยังนับกลุ่มข่อยไปเลยคนนั้นก็ได้
บ่รู้ล่ะแต่ว่าเป็นขึ้นมาแบบนั้น จังได
คือพี่หูตีน้องข่อยไปอะไร อันชุดฉันอ่ะชุดฉัน
มาหาบอสแป๊บนึง
ถามบอลเลยเหรอ อ่าไปเจอ
ตายละพวงมณีเธอ
เซอร์ไพรส์
เอา
เซอร์ไพรส์
เอา
บ่ตื่นเต้นหยังเลยติ
โอ้ยผักเอ้ย FC ฝากตังมาให้
โอ้ย
จริงเหรอ
พวงมณี
โอ้ยถึงว่าแกก็
มีใครบ้าง
พวงมณี 4,000
ดีไม่ได้ทำอะไร โอ้
ของจากใคร
โดนเซอร์ไพรส์
จากแม่พา
โอ้พอการก็จะเป็นเนียนคัก
จากอังกฤษประเทศอังกฤษ
เซอร์ไพรส์
4,000แล้วก็จาก
โอ้
ก็ตื่นเลย
ฮอลแลนด์อีก
ย
วะ
500จากฮอลแลนด์อีก500 เป็น
เอาตัวกำลังจะไปหาบอส
4,500
เป็น
โอ
จริงเหร้อ
ยถึงว่าพ่อการ
4,500 4,500 เอาขอบคุณแม่พา
แกก็บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่ะ
แกเป็น
มากๆนะ
ก็ตื่น
สีสัน
คะขอบคุณ
เต้นเหรอวะ
ของสาวน้อยเพชร
มากนะคะ
บ่ตื่นเต้นบ่
บ้านแพง
เต้นเลยไหม
หยังเลย
เอาข่อยกำลังซีเรียสอยู่แหมข่อยไม่ได้
เอา
ที่ไหนบอก
ยังผิดแหมเออข่อยไม่ได้ยังผิดอีหลีที่มัน
พ่อกานต์ชัยก็จะเป็น
แม่พา 4,000
โอ้ยเฮ็ดหน้าตาตื่นเฮ็ดหน้า
ประกา
เอา
ขอบคุณแม่พามากๆนะ
คือคัก
เคลียร์เงินออก
คะขอบ
เนียนคัก
แม่พา 4,000แล้วก็พี่ท็อป500พี่ท็อปจาก
น้ำนี่น้ำนี่
พ่อกานต์ชัยโคตรเนียนเลยอะ
ขอบคุณมากนะคะหนู
พี่ท็อปจากฮอลแลนด์
นิ่งมาก
เอาเมื่อกี้เขาหนูไม่ตื่นเต้นหนูกำลังซีเรียสเอากำลังซีเรียสอยู่ว่าแบบว่าหนูไม่อยากกันอันนี้กับน้องแหมหนู
มือสั่น
แล้วบอกไว้
เข้าใจว่า
เออ
เพราะว่าหนูอาจจะมีดราม่ากับน้องตลอดไงใช่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ
ขอบคุณมากนะคะขอบ้คุณมากครับพ่อ
โอ้
ดีใจ
หมันหมัน
ขอบคุณมากนะ
ด้วย
หมันหมัน
คะขอบคุณมากนะคะ
ดีใจด้วย
ดีใจด้วย
ทำอีหลีเตีย
ว่าชอบ
อีหลีอีหลี
ขอบคุณเพื่อนในพ่อท็อป 500 แล้วก็
แกเบิ่งคลิปแกได้แกมีสีสันแหม
ขอบคุณพ่อท็อปมาก
แม่พา 4,000
ขอบคุณพ่อท็อปมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
เออ
สุด
ให้
ขอบคุณที่ support
ยอดเลย
พี่เบน
นะคะ
2,000
ป้
แล้วก็
เอ
า
บ่เดเซอร์ไพรส์แค่สมความวันนี้เด้
อ
นี่อย่างอีก
เซอร์ไพรส์พ่อการด้วย
เซอร์ไพรส์พ่อการด้ว
เอา
ย
อย่ามา เอาจริงๆเหรอ
เซอร์ไพรส์สองต่อเลยพ่อการก็โดน
อันนี้จากพ่อท็อปฮอลแลนด์
ขอบคุณพ่อท็อปฮอลแลนด์
เซอร์ไพรส์
500
ครับ
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
โอ้สอนเซอร์ไพรส์ตัว
แม่
เรียน
นี่
ขอบคุณ
ยัง
ขอบคุณค่ะ
โอ้
แล้วก็
ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เลิศ
พ่อพานะคะ
บิ๊ก 500 มีคนละ500เป็น
โชคแล้วโชคแล้ว
โอ้
1,500
เซอร์ไพรส์
แล้วก็
โชคแล้ว
ซ้อน
แม่พา
ตกใจไหมเมื่อกี้
ขอบคุณตกใจค่ะเมื่อกี้เอาตกใจดีแล้วหนูคือหนูอ่ะพยายามจะ
โอ้
พี่น้องเสื้อไผ่เสื้อไผ่ซ้อนเสื้อไผ่
แบบนี้ตลอดไงเพราะหนูไม่คุยเคยนะเพราะหนูไป
เอ อ
ตลอดกับพ่อไปเวลา
พอ
สุด
ไปงาน
ใจก็โดน
ยอดเลย
หนูก็จะคนเดียวหนูไม่เคยคุยเลยนะเรื่องจริง
เซอร์ไพรส์ซ้อน
ใช่ขนาดน้องยังเซ็กซาวหนูยัง
นี่แหละ นี่แหละ
เดินห่างเลย
เลิศเลิศ
คิดดีทำดีทำต่อไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ
เดี๋ยว
ขอบคุ
ื
บ้านก็
ม
ณค่ะ
มารถก็มา
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
แต่บอติดหมากอร่อยก่อน
สาธุ
อ่ะบักอร่อย
นี่ไงพ่อท็อปจากฮอนแลนด์ทักมา
เออ โอ
ขอบคุณมากนะคะโอ้ยขอบคุณ
้ขอบคุณมาก
อืม
มากมากนะคะ
โชคแล้วโชคแล้ว
ท็อปจากฮอนแลนด์แล้วก็แม่พาจาก
หมานหมานหมาน ก็ถึงว่านั่งก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
อังกฤษ มันอยู่บ้านเดียวกันมันอยู่ร้อยเอ็ดด้วยกัน
เอาตีเอาคนละเอียดเหมือนกันไม่ขอบคุณมากค่ะคนละเอียดเหมือนกัน
พ่อกานต์ชัยหน้านิ่งมาก
เพิ่นโอนมาสองรอบรอบแรก3,000
ขอบคุณหลายนะคะ
ให้
เลิศเลิศเลิศ
โอ้ตื่นเต้นเลยเนาะ
เออ
เอากำลังสั่นจะดิ
ซื่อๆเลย
ฮะ
เอาหนูสั่นมากเลยนะเมื่อกี้อาจจะขึ้นไปหาพ่อจะคุย
บอกว่าบอสเรียกไว้ดิ
คิดว่าเป็นเรื่องจริงไงคิดว่า
แต่ว่าเรานิ่ง
อื
เป็นเรื่องจริง
ไงแต่ว่าเรานิ่ง
ม
เพราะว่ามือนั่นอ่ะ อันมือ
<laughs> นั่น
เมื่อแล้วหายไปจากผมผมไม่รู้
แสดงว่ามีความลับได้ในหัวเราะเนี่ย
เออ
เอากับมือนั่นอ่ะเอาไปมือนั่นมันเป็นขอบเขาไปได้ปลาไปพอกับเทยเซิ่งกัน
นาน
เอาดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอ
ช่องนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณแม่ต้า
อ
มันๆ
นะครับ
ขอบคุณแม่พานะคะขอบคุณ
นะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณแม่พาที่
มากครับ
โอเค
อยู่ต่างประเทศแล้วก็
เราจะ
จบแล้ว
พี่ท็อปจากฮอนแลนด์
สร้างสรรค์ผลงานตลอดไปค่ะหนูจะ
อ๋อพี่ท็อปจากฮอลแลนด์
อ่า
บ้าๆบอๆสิล่ะค่ะ
เซอร์ไพรส์ เจ๊
จ้า
เป็นคนดีไม่ได้ดอก
พวงแล้วก็เซอร์ไพรส์พ่อการด้วย
สุดยอดอ้าวขอให้
ตอนนี้แหละ
สุดยอด
เฮงๆปังๆจ้า
ค่ะ อุ้ยพ่อหนูต้องไปล้างพระพิฆเนศแล้วแหละไปตัดหญ้า
เออ
นั่นได้ไหม
ให้มันเสร็จเพราะว่าได้ 5,000
มึงเสียปากกูบ่
เออแล้วเอาเลยหาพันไงได้
อ๋อ
แม่
5,000จริงๆเลย
เมื่อวานก็ตอนไหลสวนท่าน
อ๋อ
แม่ได้สดอะไร
บอก
อีหลีติ
แม
อีก
พ่อ
แม่นี่เรื่อง
่เอ้า
อ๋อไลฟ์สด
จริง
บอก
พอการเอาอีก
ไลฟ์สดบอกว่าถ้าได้
แล้ว
นั่งสิไปอันนี้อ๋อ
ก็ไปกรุงเทพเพราะการว่าต้องได้ถึงต้องได้หลายหมื่นอ่ะ
เออ
ฮะ
พระ
แล้วก็
บุท่านได้ว่าได้สาย
พิฆเนศ
ตอนจะเก็บ
<laughs>
ตอนที่เก็บพวกมาไล่แหม
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
พอการบอกแต่หมู่บ้าน
บัวพวงมาไล่แล้วไปเก็บพวงมาไล่กับพ่อเขาเนี่ยหนูต้องได้แบบนี้ดิพันนี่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 มันเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ย
โอ้พวงมาลัยผมว่าพวง
อ๋
เออ
มาลัยเป็นพวงมาลัยหมื่น
อ
หมื่นแม่พวงมาไล่เป็นหมื่นเป็นหมื่นใช่ไป
บอกอะไรหมู่ว่า
เอา
ขอบคุณนะครับ
กรุงเทพ
เอาขอให้เฮงๆปังๆ
ขอบคุณมาค่ะขอบคุณมากนะคะ
จ้าสวัสดี
อ่าขอให้
ขอบคุณ
จ้า
มันหมานปังๆจ้
ที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานนะคะ
พวกนี้มันบอตื่นเต้น
สวัสดีจ้า
าเลิศเลิศอันนี้เริ่มต้นก็ถือว่าดีแล้วสำหรับ
อุตส่าห์ซื้อไผ่ตั้งหลายหมื่นเตรียมกันพอการ
พอการเสื้อไผ่กว่าเออพอการเสื้อเตียนกว่าอีก
น้องพวงมณีเนาะ
เอาก็เขาคือกำลังซีเรียสอยู่แหมกันเล่นขนาดเล่นขนาด
แต่พอการเฮ็ด
ฝากไว้นะครับ
นั้นเนาะ
เอาฝาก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 นะฝาก
พี่น้องครับ มือ 17
อย่าลืม
เฮ็ด
ฝากฝาก
นะคะ
17
หน้าตาคือคัก
ฝากไว้เลยนะคะวันที่17นี้นะคะ
สุดยอดตกใจอยู่ว่านั่งไปเฮ็ดหยังผิด
วงน้อยเพชรบานแพงเปิดวงอยู่ไอ้ร้อยเอ็ดนะคะตลาดนั่นก่อน
แม่
ตลาด
เมกา
เมกาเชฟ
เซกา
เชฟนะคะเปิดวงรอบสองนะพี่น้องคะยิ่งใหญ่กว่า
ตลาดนี้
แค่เสียอย่างเดียวคือแกบอกไว้
อลังการงานสร้าง
โอเค ถ้ามีอะไรใหม่ๆเนาะเดี๋ยวเราจะมา react หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับวงกรสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ FC ได้เบิ่งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ